ขยับกลับมาใหม่ครับว่ายังไงครับศิลปินแทงมาจังหวะนี้แล้วใส่ขวา
แล้วก็
ยังอยู่
โอ้โหยังอยู่สำหรับ
เบฟเบฟเทนแล้วจังหวะนี้เสียการของบอลมายังเอาบอลกลับมาได้แล้วไปละเวยไปละหว่าเมืองทองมาแล้วจ้ามาจังหวะนี้ว่ายังไงซอย แล้วก็เรียบเรียบ
โอ้ยนี่ครับเป็นคนยิงกันโซเดมาคอมโซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม โซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม เอาดิ
มาโซเดมาคอม
โอ้โหยิงเสร็จแอคใส่โจ้เฉยเอาเว้ยนี่โจ้ดูโซเดมาคอมทำให้ดูเห็นเปล่าเออเอาดิ
ขับมาที่เบฟเอสเห็นให้มาหนึ่งทีวันทูทีโฟไฟไอเลิฟอยู่แล้วก็
เรียบ
ยังอยู่
โอ้
โหจังหวะนี้ขยับกลับมาใหม่ครับอยู่ที่เอลชาโปให้มาอีกหนึ่งทีครับมาเข้าทางเอลชาโปหนึ่งครั้งย้อนกลับมาใหม่แล้วจังหวะนี้ครับมาโซเดมาคอมไหลมาจังหวะนี้ไม่ผ่านไปเรื่องของทางด้านนครปฐมครับ
แล้วก็อยู่ที่นครปฐมยกยาวมาทางด้านบนจังหวะนี้เมืองทองช่วงท้ายท้ายเกมเอาเรามาดูว่าสำหรับนี่เมืองทองตั้งนำอยู่ที่หนึ่งประตูศูนย์นครปฐมยกมาทางด้านขวาสำหรับศิลปินเอาละเว้ยตัดบอลไม่ได้เข้าทางศิลปินหนึ่งครั้งยกต่อมาที่เอลชาโปตัดบอลแล้วก็หมด
เว
เวลา
แล้วก็คัตแบ็กพับ
พับ
ยังอยู่
โอ้ยังสกัดออกมาได้มาเข้าทางที่นี่สิทธาแล้วก็ไหลมาที่โนบุรุมาที่นฤบดินทร์ตบเข้ามาแล้วก็เลือก
เรียบ
ยังอยู่อ้าวเลยอ่าแล้วมาดูสลับสิทธาไหลมาที่โนบุรุเนี่ยโนบุรุชิมุระลัดมาแล้วไดโรซีวีแทงช่องนี้ที่ปอละเมฆหักคอเข้ามาแม่ยังติดที่
ดึงขึงโยกมาโลซีมี่และใส่ขวายังไม่ผ่านไปเรื่องของทางด้านเมืองทองครับติดบล็อกเมืองทองยัดเข้ามาหนึ่งทีโก้
โก้
โก้ โก้
โอ้โห ทาเดลี่
เอาละครับแล้วเป็นนครปฐมครับมาออกนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จ้า
โอ้โหเอาเว้ยบังเซมเว้ย โอ้โหยกมาเนี่ยที่เสาสองฮะที่ทาเดลี่ฮะโอ้โหแล้วกระโดดสูงกว่าฮะขึ้นสูงกว่า
นี่ครับชิมุระให้มาตรงนี้ครับเบิ้ลคืนมาถึงทีครับมาแล้วก็ใส่ขวายังอยู่อาร์ตไปจังหวะนี้ครับยังได้เป็นลูกเตะมุมเข้ามาครับของทางด้านนี้นะครับมานครปฐมครับ
ติดต่อมาทางด้านขวามาที่ลูคัสคิปปี้พาบอลตัดเข้ามาที่ด้านในตบมาที่เกตโฮล่ายกเข้ามาแล้วก็เรียบ เรียบใส่สามสองแล้วก็
ยังอยู่แล้วก็
เรียบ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 
เอาละครับแม่นี่นะครับโอ้โหเขาบอกว่านี่ครั้บแกที
โอ ย ฉันที
เอาละครับแม่แกสอง
ฉันก็สอง
เอาละครับอ่านี่นะครับไม่ได้มีแต่ของข่าวครับกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งสำหรับเมืองทอง
โอ้โหอาแล้วเว้ยเนี่ยบอลคุกคิกไปคุกคิกมาหลังจากจังหวะนี้สามสามสองก่อนแล้วติดเซฟแล้วก็มาเข้าทางเนี่ยมาทิอุสนะโอ้โห
แผนของทางด้านเมืองทองครับมาส่วนใหญ่จะจับดึงขึงหมุนแล้วให้มาฝากมาแล้วจังหวะนี้ครับมาที่ลุงรัดโยปัง
เรียบ
ยังอยู่ปัง้
เฮ ย
ยังอยู่